สวัสดีครับ ขอเชิญพี่น้องมาพบกับช่องเสี่ยเอ JO1 Official นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินนะครับ บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจและ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม กะมื้อนี้นะครับ กะขอแสดงความชื่นชมนะครับ กับศิลปินตัวน้อยของเรานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะครับ ด้วยมีใจอันเป็นกุศลอยากซอยเหลือนะครับ สังคมนะครับ ด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมทางจังหวัดเชียงรายนะครับ ผมกะอีหล่านะครับของเฮาก็ได้โพสต์เพจนะครับ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ โพสต์ว่าจั่งใดติพี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้า ทางครอบครัวหล่าอยากซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายต้องติดต่อทางใดแน่จ้านะครับ กะในคอมเมนต์นะครับ กับมีพ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮาหลายคู่หลายคนนะครับ ก็มาบอกช่องทางนะครับ กะหนึ่งในนั้นก็เป็นพ่อโจนะครับ บอสโจ ยมนินทร์ นามวงศานะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ผมกะได้มาบอกช่องทางให้ติดต่อพี่ก้องห้วยไร่นะครับ ติดต่อพี่ก้องห้วยไร่ แล้วกะมีพี่น้องพ่อแม่ FC หลายๆ คนนะครับ กะบอกบ่ว่าจะเป็นองค์กรทำดีนะครับ ของดร.บุ๋มปนัดดา และกะพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ พี่บินพี่ไทยนะครับ แล้วกะหลายหน่วยงานครับ บ่แม่นโดยแม้กระทั่งกิ่งกาชาดนะครับ กาชาดของจังหวัดเชียงรายนี่นะครับ ผมกะน้องน่าจะ ผมดูแล้วน่าจะติดต่อพี่ก้องนะครับ ผมเหมือนที่พ่อโจบอกนะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับ นี่ครับเป็นที่ชื่นชมนะครับ น้องกะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ บ่แม่นแค่ครั้งแรกนะครับ ที่น้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ บ่ว่าเหตุการณ์ใด บ่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ บ่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของเครื่องใช้นะครับ และกำลังใจอีหล่าก็พร้อมมีให้ทุกท่านทุกคนเสมอนะครับ บ่ว่าพ่อแม่ FC แฟนคลับ หรือผู้ใดก็ซ่างนะครับ ขอให้ตกทุกข์ได้ยาก อีหล่าเห็น อีหล่ายื่นมือซอยอยู่แล้ว อีหล่าบ่เคยผ่านไปนะครับผม นี่แหละครับ ก็เป็นความดีของอีหล่าที่เฮ็ดมาโดยตลอดแบบบ่เสแสร้งบ่แกล้งทำนะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นแล้ว เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ บ่ให้ฮักได้จั่งใดครับ อีหล่าน้อยของเฮา น่าฮัก นิสัยดี วางตัวดี และเป็นธรรมชาติ นี่แหละครับ คนบุญพาวาสนาส่ง คนทำดีกะโด่งดังกะเป็นธรรมดาเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องฮักหอมหุ้มลุม ให้ความฮักความเมตตาเนาะครับ แล้วก็ ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสไปรับน้องอยู่สนามบินเมื่อวันที่ 11 นะครับ เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมา บรรยากาศก็หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วครับผม ว่าบรรยากาศอบอุ่นขนาดไหนนะครับ JO1 JO2 พ่อนนท์ แม่บี เสี่ยอาร์ม พ่อกานต์ชัย เสี่ยเอ็ม เจ๊หมู ดาวนี่ แล้วช่องยูทูบเบอร์นะครับ อีกหลายช่องหลายคนนะครับ ก็ไปรอรับอีหล่า พ่อฮักแม่ฮัก หลายๆ บ้านนะครับ ก็ไปรอรับนะครับ รวมถึงตัวผมด้วย ก็พาพี่น้องนะครับ บรรทุกพี่น้องในไลฟ์สด ไปฮอดสนามบิน 600 กว่าคนนะครับ แต่พลาดไปเลี้ยวผิดน้อยหนึ่งนะครับ พี่น้องก็เลยลงรถ พี่น้องก็เลยลงรถนะครับผม บ่เป็นหยังครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณครับ ด้วยความฮักความแพงที่ติดตามช่องผมเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศในมื้อนั้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าอบอุ่นครับ ทุกคนต่างตื่นเต้นนะครับ บ่ว่าแม่บี พ่อนนท์ พ่อกานต์ชัย เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์ม ผม และพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกคนต่างตื่นเต้นนะครับ ตั้งตารอคอยเที่ยวบินแห่งความสุข เที่ยวบินของหัวใจหลายๆ คนนะครับ พออีหล่าลงมาแล้วนะครับ ผมกะ เพิ่นก็ยังบ่ออกมานะครับ ตอนนั้น ต่างคนกะเบิ่งที่ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดของช่องใหญ่แน่ แล้วก็ของช่องแม่พญาลำเพลินแน่เนาะครับผม ก็พากันเบิ่งไลฟ์สดรออย่างเดียวเลยครับ รอตั้งตารอไปยืนเกาะขอบรั้วเหล็กนะครับ ตรงทางออก โอ้ อบอุ่นแฮงครับ มื้อนั้นอบอุ่นแฮง บรรยากาศหลายคนกันนะ จั่งใดผมสิอธิบายจั่งใด ผมอธิบายบ่ถูก ผมไปเห็นอีหล่ายามใดผมสั่นยามนั้นพี่น้อง รู้สึกตื่นเต้น ขนาดเห็นอีหล่าหลายหลายๆ รอบนะครับ รู้สึกประหม่า รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเรารักผู้หญิง เด็กน้อยคนนี้มาก เป็นครั้งแรกนะครับ มันเป็นครั้งแรกในตัวผมนะที่ว่าติดตามศิลปิน ไปส่งศิลปินขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ไปรับศิลปินจากสนามบินเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งบ่เคย อยู่ใกล้สนามบินซื่อๆ ครับ ซึ่งบ่เคยไปเลยครับ ไอ้สนามบินนี่ครับ นี่นะเป็นครั้งแรก แล้วก็ขออนุญาตลางานเพิ่นล่ะครับไป ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ด้วยความฮักที่เฮามีให้อีหล่าตั้งแต่มื้อแรกฮอดมื้อนี้ ตั้งแต่มกราปีที่อีหล่ามาทีแรก ก็น่าจะเข้า 2 ปีแล้วเนาะครับ ก็ผ่านทุกเหตุการณ์นะครับ มากับพ่อแม่พี่น้อง FC นั่นล่ะ บ่แม่นผมเพิ่งมาเฮ็ดยูทูบแล้วเพิ่งฮักเด้พี่น้อง ผมเห็น ผมฮัก ผมติดตามตั้งแต่ผมคือหนึ่งใน 800,000 วิว ที่บอสโจเอาลงนะครับ ผมคือหนึ่งใน 800,000 วิวที่ติดมาแรงด้วยนะครับผม ในไลฟ์ของ เอ้ย ในยูทูบของช่องใหญ่นะครับผม กับพ่อแม่พี่น้องผมเชื่อเลยครับ ก็น่าจะเห็นอีหล่าตั้งแต่มื้อนั้นก็ยังบ่เซาฮักเท่ามื้อนี้นะครับผม ก็ได้เบิ่งความเติบโต ความก้าวหน้า พัฒนาของอีหล่าขึ้นทุกมื้อนะครับ ก็ชื่นใจนะครับ ชื่นใจภูมิใจว่าศิลปินที่เฮาฮักนะครับ ศิลปินที่เฮาชื่นชอบ ศิลปินที่เฮาคอยปกป้องนะครับ หลายเหตุการณ์ หลายเรื่องดราม่า หลายเรื่องราว มีทั้งสุข ทุกข์ มีทั้งน้ำตา มีทั้งหัวเราะ มีทั้งรอยยิ้มนะครับ พี่น้องผ่านมาหมดแล้ว ผมเชื่อ เฮาก็ผ่านมาพร้อมกัน ทุกมื้อนี้จนอีหล่าก้าวข้ามทุกอย่างไปแล้ว บ่มีหยังมาสามารถมาทำลายเกราะคุ้มกันของอีหล่าเฮาได้นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ได้พี่น้อง FC นะครับ ได้พ่อโจ แม่นุช พ่อเอก แม่หน่อย พ่อนนท์ แม่บี พ่อกานต์ชัย และก็อีกพี่ๆ น้องๆ ศิลปินในองค์กรนะครับ ก็มาหุ้มมาตุ้มเป็นเอียงนะ ที่บอสเคยบอกว่า เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ คอยปกป้องอีหล่าจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ด้วยความฮักนะครับ ด้วยความฮักความแพงก็ติดตามไปตลอดทุกที่นะครับ อาจจะบ่ได้ไปนำทุกงานนะครับผม ก็คอยให้กำลังแรงใจผ่านทางไลฟ์สดแน่ แล้วก็ให้กำลังแรงใจผ่านช่องยูทูบแน่ครับผม นี่แหละครับผม พ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนก็สิเป็นคือผมนะครับ บ่มีโอกาสไปหน้างานเนาะ ด้วยเนื่องจากด้วยหน้าที่การงานและระยะทางนะครับ ก็เบิ่งไลฟ์สดอุดหนุนกลุ่มปิดแน่ เบิ่งช่องพ่อเอกแม่หน่อยแน่ และช่องใหญ่แน่นะครับ นี่แหละครับ ว่าสิมาคุยข่าวอีหล่า มาเว้าความรู้สึกเจ้าของล้วนๆ เลยครับผม นี่ละ ด้วยความฮักความแพงนะครับผม กะได้เว้าไปเบิดแล้วนะครับ หันสิเว้าอีกกะชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงกะบ่จบนะครับ กะคลิปกะ 8 นาทีแล้ว กะสิขอตัดคลิปนี้ไปฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ มิตรหมอแคน แฟนลำเพลิน FC หล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากติดตามนะช่องของผม เสี่ยเอ JO1 Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเสี่ยเอ JO1 Official ด้วยนะครับ กะขออวยคำว่าสวัสดีครับ